สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอินเตอร์มิลานเตรียมยื่นข้อเสนอสิบสองล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวอองโตนี่มาซิยาลจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยทางสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นกำลังมองหาคู่หูของเลาตาโร martinez และเชื่อว่ามาร์ซิยาลนี่แหละจะเหมาะสมที่สุดที่จะมาเป็นคู่หูของเลาตาโร่นะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับข่าวของมาร์ซิยาลเนี่ยมันก็มีมาหลายกระแสนะครับซึ่งบางสำนักงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าแมนยูต้องการขายมาร์ซิยาลออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวในมกราคมนี้แต่บางสำนักงานข่าวก็บอกว่าแมนยูไม่ต้องการขายมาร์ซิยาลออกจากทีมเหตุผลก็เพราะว่าอยากจะเก็บมาร์ซิยาลไว้เพื่อเป็นคนที่คอย support ราสมุสฮอยลุนนะฮะเพราะว่าราสมุสฮอยลุนคนเดียวก็ไม่ไหวนะถ้าเกิดว่ามีอาการบาดเจ็บนี่ก็ยาวเลยนะครับไม่มีกองหน้าเลยนะฮะ แต่บางสำนักงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นแมนยูสำเร็จและเข้ามาบริหารเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือว่าเขาจะพยายามผลักดันดิวการขายอองโตนี่มาซิยาลออกจากทีมให้เร็วที่สุดเพราะเขามองว่ามาร์ซิยาลเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับแมนยูและถ้าเกิดว่าไม่ขายตอนนี้มันก็จะไม่ได้อะไรเลยจากตัวเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับข่าวของอองโตนี่มาซิยาลนะครับอ่ะอันนี้ก็ตามรายงานของแคลซิโอเมอร์คาโตนะครับที่ดอกมารายงานนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ดอกมารายงานว่าสโมสรเกตาเฟ่รู้สึกประทับใจฟอร์มการเล่นของเมสันกรีนวูดเป็นอย่างมากและพยายามเจรจากับแมนยูเพื่อที่จะขอซื้อขาดนักเตะรายนี้ในเดือนมกราคมแต่อย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยได้ระบุว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สโมสรเกตาเฟ่จะเซ็นสัญญาถาวรกับเมสันกรีนวูดได้เนื่องจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีแผนที่จะขยายสัญญาของเมสันกรีนวูดออกไปอีกนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากเรเลโวสื่อดังของสเปนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรเกตาเฟ่ยื่นข้อเสนอจำนวนสามสิบห้าล้านปอนด์สำหรับการเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดแต่ถ้าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปเรียบร้อยแล้วโดยยืนยันว่าการใช้งานเมสันกรีนวูดเป็นเพียงการยืมตัวเท่านั้นโดยทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีแผนที่จะต่อสัญญานักเตะรายนี้ในอนาคตนะครับก็ตอนนี้นะครับข่าวของเมสันกรีนวูดนั้นก็เริ่มที่จะกลับมาบนหน้าสื่ออีกแล้วนะครับโดยล่าสุดนะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสข่าวนะครับว่าว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เนี่ยอย่างพอลมิเชลนะครับก็ได้เดินทางไปชมฟอร์มการเล่นของเมสันกรีนวูดถึงถิ่นที่เกตาเฟ่ไปเลยนะครับและก็มีกระแสลือนะครับว่าทางพอลมิเชลเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้แต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการปุ๊บเนี่ยเขาก็จะพยายามดึงเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยไม่สนว่าใครจะโดยไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของบุคคลคนอื่นนะครับว่าจะว่าอย่างไงนะฮะแต่เขามีกระแสออกมาอย่างนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวร้ายสำหรับเหล่าสาวกปีศาจแดงนะครับก็คือว่าทางด้านลาสมุสฮอยลุนและทางด้าน eriksen นะครับได้รับอาการบาดเจ็บกันทั้งคู่เลยในนัดที่แมนยูเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งนัดนั้นนะครับทาง eriksen นะครับก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ สี่สิบ เนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าส่วนทางด้านราสมุสฮอยลุนนะครับก็มีอาการบาดเจ็บตรงที่แฮมสตริงและสุดท้ายนั้นเจ้าตัวก็ได้เปลี่ยนตัวกับอองโตนี่มาซิยาในช่วงท้ายเกมในที่สุดนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของ eriktenhak ที่ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของทั้งคู่ไว้ว่า ในเวลานี้ผมไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้หรอกนะเพราะว่าตอนนี้ทีมแพทย์ของพวกเรานั้นก็กำลังเร่งตรวจสอบหารือและวินิจฉัยว่านักเตะนั้นมีอาการบาดเจ็บตรงส่วนไหนคงต้องให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีปัญหาตรงไหนและมีอาการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตนั้นผมจะออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเขามีอาการบาดเจ็บรุนแรงมากน้อยเพียงใดซึ่งนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเทนฮากนะครับที่ได้ออกมาอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของราสมุสฮอยลุนและก็คริสเตียน eriksen นะครับอ่ะคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทั้งสองคนนี้จะมีอาการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเมนนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าหลังจากที่ eriktenhak ได้รับใบเหลืองในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ในเกมที่ปีศาจแดงเปิดบ้านเจอกับลูตันทาวน์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ eriktenhak นั้นสะสมใบเหลืองครบสามใบและจะทำให้กุนซือรายนี้ไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้หนึ่งนัดในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ